สามร้อยหกสิบ ธรรมสิบประการมีอุปการะมาก ธรรมสิบประการที่ควรเจริญ ธรรมสิบประการที่ควรกำหนดรู้ ธรรมสิบประการที่ควรละ ธรรมสิบประการที่เป็นไปในฝ่ายเสื่อม ธรรมสิบประการที่เป็นไปในฝ่ายคุณวิเศษ ธรรมสิบประการที่แทงตลอดได้ยาก ธรรมสิบประการที่ควรให้เกิดขึ้น ธรรมสิบประการที่ควรรู้ยิ่ง ธรรมสิบประการที่ควรทำให้แจ้ง กอไก่ ธรรมสิบประการที่มีอุปการะมากคืออะไร คือ นาถกรณธรรม ธรรมเครื่องกระทำที่พึ่งสิบได้แก่ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยการสังวรในพระปฏิโมกข์ เพียบพร้อมด้วยอาจาระ และโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย แม้การที่ภิกษุเป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในพระปฏิโมกข์ เพียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย นี้เป็นนาถกรณธรรม สอง เป็นพหูสูตรทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้ฟังมากซึ่งธรรมทั้งหลายที่มีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง มีความงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน แล้วทรงจำไว้ได้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ แม้การที่ภิกษุเป็นพหูสูตร แทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ นี้ก็เป็นนาถกรณธรรม สาม เป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี แม้การที่ภิกษุเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี นี้ก็เป็นนาถกรณธรรม สี่ เป็นผู้ว่าง่าย ประกอบด้วยธรรมเป็นเครื่องทำให้เป็นผู้ว่าง่าย อดทน รับฟังคำพร่ำสอนโดยเคารพ แม้การที่ภิกษุเป็นผู้ว่าง่าย ประกอบด้วยธรรมเป็นเครื่องทำให้เป็นผู้ว่าง่าย อดทน รับฟังคำพร่ำสอนโดยเคารพ นี้ก็เป็นนาถกรณธรรม ห้า เป็นผู้ขยัน ไม่เกียจคร้านในการงานที่ต้องช่วยกันทำ ทั้งงานสูงและงานต่ำ ของเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ประกอบด้วยปัญญา เป็นเครื่องพิจารณาอันเป็นอุบายในการงาน ที่จะต้องช่วยกันทำนั้น สามารถทำได้ สามารถจัดได้ แม้การที่ภิกษุเป็นผู้ขยัน ไม่เกียจคร้านในการงาน ที่จะต้องช่วยกันทำทั้งงานสูงและงานต่ำ ของเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา อันเป็นอุบายในการงานที่ต้องช่วยกันทำนั้น สามารถทำได้ สามารถจัดได้ นี้เป็นนาถกรณธรรม หก เป็นผู้ใคร่ธรรม เป็นผู้ฟังและเป็นผู้แสดงธรรม อันเป็นที่พอใจ มีความปราโมทย์อย่างยิ่งในพระอภิธรรม ในพระอภิวินัย แม้การที่ภิกษุเป็นผู้ใคร่ธรรม เป็นผู้ฟังและผู้แสดงธรรมอันเป็นที่พอใจ มีความปราโมทย์อย่างยิ่งในพระอภิธรรม ในพระอภิวินัย นี้ก็เป็นนาถกรณธรรม เจ็ด เป็นผู้สันโดษด้วยจีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัย เภสัชบริขาร ตามแต่จะได้ แม้การที่ภิกษุเป็นผู้สันโดษด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารตามแต่จะได้ นี้ก็เป็นนาถกรณธรรม แปด เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม เพื่อให้กุศลธรรมเกิดมีความเข้มแข็ง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดธุระในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ แม้การที่ภิกษุเป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม เพื่อให้กุศลธรรมเกิดมีความเข้มแข็ง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดธุระในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ นี้ก็เป็นนาถกรณธรรม เก้า เป็นผู้มีสติ คือประกอบด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ระลึกถึงสิ่งที่ทำและคำที่พูดแม้นานได้ แม้การที่ภิกษุเป็นผู้มีสติ คือประกอบด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ระลึกถึงสิ่งที่ทำและคำที่พูดแม้นานได้ นี้ก็เป็นนาถกรณธรรม สิบ เป็นผู้มีปัญญา คือประกอบด้วยปัญญา เป็นเครื่องพิจารณาเห็นทั้งความเกิด และความดับ อันเป็นอริยะ ชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ แม้การที่ภิกษุเป็นผู้มีปัญญา คือประกอบด้วยปัญญา เป็นเครื่องพิจารณาเห็นทั้งความเกิด และความดับ อันเป็นอริยะ ชำแรกกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้ก็เป็นนาถกรณธรรม นี่คือธรรมสิบประการที่มีอุปการะมาก ขอไข่ ธรรมสิบประการที่ควรเจริญคืออะไร คือกสินายตนะ บ่อเกิดแห่งธรรมที่มีกสิณเป็นอารมณ์สิบ ได้แก่ หนึ่ง บุคคลหนึ่งจำปฐวีกสิณ กสิณคือดินได้ ทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางไม่มีสองไม่มีประมาณ สอง บุคคลหนึ่งจำอาโปกสิณ กสิณคือน้ำได้ สาม บุคคลหนึ่งจำเตโชกสิณ กสิณคือไฟได้ สี่ บุคคลหนึ่งจำวายโยกสิณ กสิณคือลมได้ ห้า บุคคลหนึ่งจำนีลกสิณ กสิณคือสีเขียวได้ หก บุคคลหนึ่งจำปีตกสิณ กสิณคือสีเหลืองได้ เจ็ด บุคคลหนึ่งจำโลหิตกสิณ กสิณคือสีแดงได้ แปด บุคคลหนึ่งจำโอทาตกสิณ กสิณคือสีขาวได้ เก้า บุคคลหนึ่งจำอากาศกสิณ กสิณคือความว่างได้ สิบ บุคคลหนึ่งจำวิญญาณกสิณ กสิณคือวิญญาณได้ ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ไม่มีสอง ไม่มีประมาณ นี้คือธรรมสิบประการที่ควรเจริญ คอควาย ธรรมสิบประการที่ควรกำหนดรู้คืออะไร คืออายตนะสิบได้แก่ หนึ่ง จักขวายตนะ อายตนะคือตา สอง รูปายตนะ อายตนะคือรูป สาม โสตายตนะ อายตนะคือหู สี่ สัททายตนะ อายตนะคือเสียง ห้า คานายตนะ อายตนะคือจมูก หก คันธายตนะ อายตนะคือกลิ่น เจ็ด ชิวหายตนะ อายตนะคือลิ้น แปด สรายตนะ อายตนะคือรส เก้า กายายตนะ อายตนะคือกาย สิบ โผฏฐัพพายตนะ อายตนะคือโผฏฐัพพะ นี้คือธรรมสิบประการที่ควรกำหนดรู้ คอระฆัง ธรรมสิบประการที่ควรละคืออะไร คือมิจฉตะ ความเป็นธรรมที่ผิดสิบได้แก่ หนึ่ง มิจฉาทิฏฐิเห็นผิด สอง มิจฉาสังกัปปะ ดำริผิด สาม มิจฉาวาจา เจรจาผิด สี่ มิจฉากัมมันตะ กระทำผิด ห้า มิจฉาอาชีวะ เลี้ยงชีพผิด หก มิจฉาวายามะ พยายามผิด เจ็ด มิจฉาสติ ระลึกผิด แปด มิจฉาสมาธิ ตั้งจิตมั่นผิด เก้า มิจฉาญาณะ รู้ผิด สิบ มิจฉาวิมุตติ หลุดพ้นผิด นี้คือธรรมสิบประการที่ควรละ งองู ธรรมสิบประการที่เป็นไปในฝ่ายเสื่อมคืออะไร คืออกุศลกรรมบท ทางแห่งกุศลกรรมสิบได้แก่ หนึ่ง ปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ สอง อทินนาทาน การลักทรัพย์ สาม กาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม สี่ มุสาวาท การพูดเท็จ ห้า ปิสุนาวาจา การพูดส่อเสียด หก ผรุสวาจา การพูดคำหยาบ เจ็ด สัมผัปปราปะ การพูดเพ้อเจ้อ แปด อภิชฌา ความเพ่งเล็งอยากได้ของของเขา เก้า พยาบาท ความคิดร้าย สิบ มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด นี้คือธรรมสิบประการที่เป็นไปในฝ่ายเสื่อม จอจาน ธรรมสิบประการที่เป็นไปในฝ่ายคุณวิเศษคืออะไร คือกุศลกรรมบท ทางแห่งกุศลกรรมสิบได้แก่ หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี เจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง อทินนาทานาเวรมณี เจตนางดเว้นจากการลักทรัพย์ สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ มุสาวาทาเวรมณี เจตนางดเว้นจากการพูดเท็จ ห้า ปิสุนายะวาจายะเวรมณี เจตนางดเว้นจากการพูดส่อเสียด หก พรุสายะวาจายะเวรมณี เจตนางดเว้นจากการพูดคำหยาบ เจ็ด สัมผัปปราปาเวรมณี เจตนางดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ แปด อนภิชฌา ความไม่เพ่งเล็งอยากได้ของของเขา เก้า อพยาบาท ความไม่คิดร้าย สิบ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ นี่คือธรรมสิบประการที่เป็นไปในฝ่ายคุณวิเศษ ชอชิง ธรรมสิบประการที่แทงตลอดได้ยากคืออะไร คืออริยวาส ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยะสิบได้แก่ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้ละองค์ห้าได้ สอง เป็นผู้ประกอบด้วยองค์หก สาม เป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องรักษาอย่างเอก สี่ เป็นผู้มีอปัสเสนธรรม ธรรมเป็นดุจพนักพิง สี่ประการ ห้า เป็นผู้มี ปัจเจกสัจจะ อันบรรเทาได้ หก เป็นผู้มีการแสวงหาอันสละได้ดี เจ็ด เป็นผู้มีความดำริอันไม่ขุ่นมัว แปด เป็นผู้มีกายสังขารอันระงับได้ เก้า เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นได้ดี สิบ เป็นผู้มีปัญญาหลุดพ้นได้ดี ภิกษุเป็นผู้ละองค์ห้าได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละกามฉันทะ ความพอใจในกามได้ เป็นผู้ละพยาบาท ความคิดร้ายได้ เป็นผู้ละถีนมิทธะ ความหดหู่และเสื่องซึมได้ เป็นผู้ละอุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านและร้อนใจได้ เป็นผู้ละวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยได้ ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยองค์หกเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เห็นรูปทางตาแล้ว เป็นผู้ไม่ดีใจไม่เสียใจ มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะอยู่ ฟังเสียงทางหู ดมกลิ่นทางจมูก ลิ้มรสทางลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะทางกาย รู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้ว เป็นผู้ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยองค์หกเป็นอย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้มีธรรม เป็นเครื่องรักษาอย่างเอก เป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยใจที่รักษาด้วยสติ ภิกษุเป็นผู้มีธรรม เป็นเครื่องรักษาอย่างเอก เป็นอย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้มีอปัสเสนธรรมสี่ประการ เป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พิจารณาแล้วเสพอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วอดกลั้นอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วเว้นอย่างหนึ่ง พิจารณาแล้วบรรเทาอย่างหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้มีปัจเจกสัจจะอันบรรเทาได้เป็นอย่างไร คือปัจเจกสัจจะเป็นอันมากของสมณพราหมณ์จำนวนมากที่มีอยู่ทั้งหมด ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้บรรเทาได้ กำจัดได้ ละได้คลายได้ ปล่อยวางได้ ละได้และคืนได้ ภิกษุผู้มีปัจเจกสัจจะอันบรรเทาได้เป็นอย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้มีการแสวงหาอันสละได้ดีเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละการแสวงหากามได้ ละการแสวงหาภพได้ ระงับการแสวงหาพรหมจรรย์ได้ ภิกษุเป็นผู้มีการแสวงหาอันสละได้ดี เป็นอย่างนี้แล ภิกษุเป็นผู้มีความดำริอันไม่ขุ่นมัวเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละความดำริในกามได้ เป็นผู้ละความดำริในพยาบาท การคิดร้ายได้ เป็นผู้ละความดำริในวิหิงสาได้ ภิกษุเป็นผู้มีความดำริอันไม่ขุ่นมัวเป็นอย่างนี้แล ภิกษุผู้มีกายสังขารอันระงับได้เป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปก่อนแล้ว จึงบรรลุจตุตถฌานที่ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ ภิกษุเป็นผู้มีกายสังขารอันระงับได้ เป็นอย่างนี้แล ภิกษุผู้มีปัญญาหลุดพ้นได้ดีเป็นอย่างไร คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้รู้ชัดว่า ราคะเราละได้เด็ดขาด ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ รู้ชัดว่าโทสะเราละได้เด็ดขาด เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ รู้ชัดว่าโมหะเราละได้เด็ดขาด ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ภิกษุเป็นผู้มีปัญญาหลุดพ้นได้ดีเป็นอย่างนี้แล นี่คือธรรมสิบประการที่แทงตลอดได้ยาก ชอช้าง ธรรมสิบประการที่ควรให้เกิดขึ้นคืออะไร คือสัญญาสิบได้แก่ หนึ่ง อสุภสัญญา ความกำหนดหมายความไม่งามแห่งกาย สอง มรณสัญญา ความกำหนดหมายความตายที่จะมาถึงเป็นธรรมดา สาม อาหาเรปฏิกูลสัญญา ความกำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหาร สี่ สัพพโลเก อนะพิรตสัญญา ความกำหนดหมายความไม่เพลิดเพลินในโลกทั้งปวง ห้า อนิจจสัญญา ความกำหนดหมายไม่เที่ยงแห่งสังขาร หก อนิจเจทุกขสัญญา ความกำหนดหมายความเป็นทุกข์ในความไม่เที่ยงแห่งสังขาร เจ็ด ทุกเขอนัตตสัญญา ความกำหนดหมายความเป็นอนัตตาในความเป็นทุกข์ แปด ปหานสัญญา ความกำหนดหมายเพื่อละอกุศลวิตกและบาปธรรมทั้งหลาย เก้า วิราคะสัญญา ความกำหนดหมายวิราคะว่าเป็นธรรมละเอียดประณีต สิบ นิโรธสัญญา ความกำหนดหมายนิโรธว่าเป็นธรรมละเอียดประณีต นี่คือธรรมสิบประการที่ควรให้เกิดขึ้นชอเชอ ธรรมสิบประการที่ควรรู้ยิ่งคืออะไร คือนิชรวัตถุ ธรรมที่ทำให้เสื่อมสิบได้แก่ หนึ่ง มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิด ของผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมเสื่อมไป คือบาปอกุศลธรรม เป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัย สอง มิจฉาสังกัปปะ ดำริผิด ของผู้มีสัมมาสังกัปปะย่อมเสื่อมไป คือบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาสังกัปปะ เป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป และอกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาสังกัปปะเป็นปัจจัย สาม มิจฉาวาจา ของผู้มีสัมมาวาจา ย่อมเสื่อมไป คือบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาวาจา เป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาวาจาเป็นปัจจัย สี่ มิจฉากัมมันตะ กระทำผิดของผู้มีสัมมากัมมันตะย่อมเสื่อมไป คือบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉากัมมันตะ เป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมากัมมันตะเป็นปัจจัย ห้า มิจฉาอาชีวะ เลี้ยงชีพผิด ของผู้มีสัมมาอาชีวะ ย่อมเสื่อมไป คือบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาอาชีวะ เป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาอาชีวะเป็นปัจจัย หก มิจฉาวายามะ พยายามผิด ของผู้มีสัมมาวายามะย่อมเสื่อมไป คือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาวายามะเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาวายามะเป็นปัจจัย เจ็ด มิจฉาสติระลึกผิด ของผู้มีสัมมาสติย่อมเสื่อมไป คือบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาสติเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาสติเป็นปัจจัย แปด มิจฉาสมาธิ จิตตั้งมั่นผิด ของผู้มีสัมมาสมาธิ ย่อมเสื่อมไป คือบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาสมาธิเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาสมาธิเป็นปัจจัย เก้า มิจฉาญาณะรู้ผิด ของผู้มีสัมมาญาณะย่อมเสื่อมไป คือบาปอกุศลธรรมเป็นอเนก ของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาญาณะเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่เพราะสัมมาญาณะเป็นปัจจัย สิบ มิจฉาวิมุตติ หลุดพ้นผิด ของผู้มีสัมมาวิมุตติย่อมเสื่อมไปคือ บาปอกุศลธรรมเป็นอเนก ของบุคคลที่เกิดเพราะมิจฉาวิมุตติเป็นปัจจัยย่อมเสื่อมไป และกุศลธรรมเป็นอเนกย่อมถึงความเจริญเต็มที่ เพราะสัมมาวิมุตติเป็นปัจจัย นี่คือธรรมสิบประการที่ควรรู้ยิ่ง ย่อหญิง ธรรมสิบประการที่ควรทำให้แจ้งคืออะไร คืออเสขธรรมสิบได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิที่เป็นอเสขะ สอง สัมมาสังกัปปะที่เป็นอเสขะ สาม สัมมาวาจาที่เป็นอเสขะ สี่ สัมมากัมมันตะที่เป็นอเสขะ ห้า สัมมาอาชีวะที่เป็นอเสขะ หก สัมมาวายามะที่เป็นอเสขะ เจ็ด สัมมาสติที่เป็นอเสขะ แปด สัมมาสมาธิที่เป็นอเสขะ เก้า สัมมาญาณะที่เป็นอเสขะ สิบ สัมมาวิมุตติที่เป็นอเสขะ นี่คือธรรมสิบประการที่ควรทำให้แจ้ง ธรรมร้อยประการนี้เป็นของจริงเป็นของแท้แน่นอนไม่ผิดพลาด ไม่เป็นอย่างอื่น ที่พระตถาคตตรัสรู้แล้วโดยชอบ ด้วยประการฉะนี้ เมื่อท่านพระสารีบุตรกล่าวอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมภาษิตของท่านพระสารีบุตรแล้วแล ทสุตตรสูตรที่สิบเอ็ด จบ ปฏิกวรรคจบ วรรคนี้มีสิบเอ็ดพระสูตรได้แก่ หนึ่ง ปฏิกสูตร สอง อุทุมพริกสูตร สาม จักรวัติสูตร สี่ อังคัญญสูตร ห้า สัมปสาทนิยสูตร หก ปาสาธิกสูตร เจ็ด ลักขณสูตร แปด สิงคาลกสูตร เก้า อาตานาติยสูตร สิบ สังคีติสูตร สิบเอ็ด ทสุตตรสูตร ปาติกวรรค จบ ทีฆนิกายทั้งหมดมีสามสิบแปดสูตร จัดเป็นสามวรรค จบบริบูรณ์